ในขณะเดียวกันค่ะความเคลื่อนไหวในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะของทางพรรคพลังประชารัฐที่ขอนแก่นที่จะจัดขึ้นนะคะในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะก็เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูการเปลี่ยนโครงสร้างของพรรคนะคะโดยเฉพาะกับตำแหน่งเลขาธิการพรรคซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาว่าแม้วาระปกติจะไม่มีวาระเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคนะคะแต่ว่าก็มีการเตรียมเสนอวาระอื่นๆที่สมาชิกนะคะสามารถเสนอได้โดยเมื่อถึงวาระนี้นะคะก็จะมีการแจ้งให้ที่ประชุมเรื่องของการขอลาออกนะคะจากสมาชิกพรรคของคุณณัฐพลทีพสุวรรณอดีตรองหัวหน้าพรรคนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ลาออกจากการเป็นสสไปแล้วและจากนั้นก็จะมีการนัดแนะกันนะคะให้แกนนำของพรรคคนหนึ่งเนี่ยเสนอปรับเปลี่ยนกกบหหรือกรณีถ้าหากว่าพลเอกประวิตรนะคะลาออกจากหัวหน้าพรรคก่อนที่จะมีการประชุมก็จะแจ้งให้ที่ประชุมพรรคเนี่ยทราบว่ากรรมการบริหารพรรคนั้นต้องพ้นจากตำแหน่งโดยอัตโนมัติจำเป็นจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นั่นเอง ซึ่งนะคะก็ว่ากันว่ามีการนัดแนะแกนนำพรรคคนหนึ่งเอาไว้ละว่าในส่วนของตำแหน่งเลขาธิการพรรคเนี่ยก็ให้เสนอชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นเลขาธิการพรรคคนใหม่ซึ่งยังไงก็ตามในการประชุมพรรคพลังประชารัฐครั้งนี้ค่ะสมาชิกพรรคส่วนใหญ่นะคะที่มาร่วมประชุมหลักๆเนี่ยมาจากจังหวัดขอนแก่นที่มีคุณเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อสสในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยแหละค่ะเป็นเจ้าของพื้นที่ และก็ ส่วนมากเนี่ยนะคะก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าก็จะมาจากจังหวัดนครราชสีมาที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ที่ปัจจุบันเนี่ยไปจับไม้จับมือกับร้อยเอกธรรมนัสและขณะที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มสามมิตรนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีท่าทีพยายามรักษาเก้าอี้เลขาธิการพรรคเอาไว้ให้กับคุณอนุชานาคาสายเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้เริ่มจะมีท่าทีที่อ่อนลงแล้วค่ะ